ขั้นตอนในการเตรียมน้ำยาเร่งรากนะครับ วันนี้ผมจะใช้ยี่ห้อ Root Tech นะครับ ก็จะเป็นน้ำยาที่ใช้ในการ เร่งรากนะครับ ในการตอนกิ่งปักชำ ติด นะครับ ซึ่งจะทำให้ทำให้ รากของ พืชออกเร็วนะครับ เป็นการเร่งนะครับ ในกล่องเขาก็จะมีคู่มือวิธีการ นะครับ เกี่ยวกับการใช้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็คือ Root Tech เป็นสารที่มีประโยชน์ในการเร่งการ งอกรากของกิ่งปักชำแล้วก็กิ่งตอนของพืชนะครับ ก็ใช้ได้กับพืชทั่วไปอย่างเช่นใช้ในชาไม้ยืนต้นมะขามมะนาวเงาะทุเรียนลิ้นจี่ลำไยมะกรูดมะนาวส้ม ฝรั่งนะครับมันสำปะหลังอ้อยกล้วยกุหลาบเบญจมาศ รักเร่มะลิแล้วก็พืชทั่วไปนะครับคุณสมบัติก็คือ เร่งให้กิ่งชำกิ่งตอนแล้วก็แตกรากใหม่ได้เร็วนะครับเร่งให้พืชทุกชนิดงอกเร็ว งอกรากเร็วนะครับระบบรากแข็งแรงดูดซึม อาหารและก็แร่ธาตุได้เร็วนะครับ ตัวนี้เขาจะมีวิธีใช้ก็คือใช้รูทเทคในอัตรา หกสิบถึงหนึ่งร้อยซีซีผสมกับน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ ไปฉีดนะครับแต่วันนี้ผมจะใช้กับ การปักชำหรือการ ตอนกิ่งนะครับด้วยอัตรา หกสิบ ถึงหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร แช่ไว้ประมาณ หนึ่งถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรากก็จะงอกออกมานะครับ อันนี้ก็คือภายในขวด เนี่ยเขาก็จะมีฉลากนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมี ธาตุอาหาร ก็คือมีสังกะสีนะครับซิงค์ สังกะสีที่จะช่วยในเรื่องของการเร่งการออกรากแล้วก็เป็นอาหารเสริมของพืช นะครับนี่ฉลาก ก็วันนี้จะทำการเจือจางเพราะว่ามันเป็นสูตรเข้มข้นนะครับเพื่อนๆก็จะแกะออกมานะครับ นี่ครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านทางการเกษตรทั่วไปนะครับ มีจำหน่ายนะครับ มันนี้มันสูตรเป็นสูตรเข้มข้นนะครับเพื่อนๆก็จะดูดออกมานะครับ สามมิลลิลิตร นะครับนี่ครับ ใช้เข็ม ตอนนี้เราเก็บไว้ใช้นะครับ คือ ใช้นิดเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้น ถ้าบางยี่ห้อก็คือใช้ป้ายเลยนะครับ เนี่ยครับ หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านการเกษตรนะครับแล้วก็เตรียมน้ำ แล้วก็ฉีดลงไปนะครับ นะครับ วันนี้จะทำการตอนกิ่งของ ฝรั่งนะครับ ตัวนี้ขนาดนี้ประมาณหกร้อยนะครับ ก็จะดูดมาอีกนะครับ สักหกมิลลิลิตร นะครับ มันเป็น ธาตุอาหาร เสริมของพืชทำให้พืช ออกรากได้เร็วนะครับ เนี่ยครับ สำหรับการตอนกิ่งฝรั่งนะครับ ก็ถ้าอยากให้ได้ผลดีก็คือ แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือใช้น้ำยาเร่งราก แต่ฝรั่งเป็นพืชที่ตอนง่ายอยู่นะครับ ไม่ใช้น้ำยาเร่งรากก็ก็ออกนะครับ เนี่ยครับ ดูดล้างในเข็มสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เราก็จะได้เป็น น้ำยาเร่งรากแบบเจือจางนะครับ ถ้าเราไปป้าย แบบเข้มข้นมันมันจะแสบนะครับ เพราะว่าเขาให้ เขาให้เราเจือจาง ก็จะใช้ พู่กันตรงนี้นะครับ ไปป้ายตรงแผลที่ที่เราทำการตอนนะครับเนี่ยครับ น้ำยาตัวนี้นะครับ ไปป้าย อันนี้คือคือการเตรียมน้ำยาเร่งรากตอนกิ่ง ของ ฝรั่งกิมจูครับ